สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับเราอีกเช่นเคยนะวันนี้มากับเกม Speed Winner นะครับมีคนดูขอมาเยอะนะครับว่าจัดเกม Speed Winner ให้ดูหน่อยวันนี้ เอาทุนมา500นะครับ คนดูบอกว่าขอแบบ เอาใจงบคนทุนน้อยหน่อยมาแล้วนะครับจัดให้แล้วนะ ที่เกมรถแข่ง ทุนที่500บาท ฝากเอาเลิกเอาใช้อีกเช่นเดิมนะครับ <laughs> ลงท้ายด้วยเลข9นะ ต้อง bet ทุน500ต้องจัด bet 5ก่อนนะคนดู วันนี้มาสายซื้อเลยนะมา เกมนี้มันตัวคูณเยอะอยู่นะ ไม่รู้ว่าคูณแล้วจ่ายไหมนะเหมือนคล้ายๆแมวเลยนะคูณจังตังไม่จ่ายนะเกมรถแข่งเนี่ย เนี่ยแบบว่า เกมแมวผสม สาวทำ <laughs> คูณจังตังไม่จ่าย มาหน่อยรถแข่งสวยๆหน่อยมา เอาทุนมาที่ 5,000 บาทเอาใจคนทุนน้อยหน่อยนะงบน้อยหน่อยนะวันนี้ คลิปนี้ มาถึงก็จัดที่ bet 5เลยนะซื้อ bet 5เลยนะ250นะคนดู จะรอดหรือจะร่วงมาลุ้นกันดอกนี้มาสวย อะไรต่อเคต่อ คูณจังคูณ15ไปแล้วดอกนี้สวย เอ้ย210 บาทเอาวะ พอรู้เรื่องอยู่นะพอได้อยู่นะ เหลืออีก4หมุนมา ถุงมือมาไหมโอ้โหถุงมือไม่มาแถวหนึ่งนะถ้าถุงมือมาแถวหนึ่งนี่สวยเลยนะ คูณ18ไป อะไรต่อถุงมือ คิวมาดิคิวแถวหนึ่งมา ขอคิวแถวหนึ่งมาถ้าคิวแถวหนึ่งมานี่รู้เรื่องเลยนะ ดูดิถ้าคิวแถวหนึ่งมานี่เต็มกระดานเลยนะ ล้อมาสวย วายมา ดอกนี้ได้เอ โอ้โหเอไม่มา415 บาทหมุนสุดท้าย ซื้อไปที่250นะ ประเดิมหมดเลยเบ็ด5 บาท คิดเงินรวมมา690ถือว่ากำไรนะถือว่ากำไรนะซื้อไป250จ่ายมา690แบบนี้ ก็ถือว่าได้นะ เอาใจงบน้อยหน่อยคลิปนี้ขอเข้ามาเยอะนะว่าจัดเกม Speed Winner หรือเกมรถแข่งค่าย PG งบน้อยให้ดูหน่อยครับ มาเลยนะ งบที่500 บาทนะคุณดู ขอซื้ออีกสักไม้ฟรีไม่มาก็ขอซื้ออีกสักไม้นะ จัดไป8หมุนดิฟโชว์ไปทีเอาหน่อยไม้นี้ โอ้โห มีแต่ตัวคูณคล้ายๆแมวเลยเกมนี้ คูณจังตังไม่จ่าย <laughs> คูณจังตังไม่จ่ายรถมาตรงนี้ถ้ารถมาแถวหนึ่งนะรู้เรื่อง เอาหน่อย ไหลหน่อยรถมาแถวสองเอ้ยไม่มาวะ รถมาแถวสามก็ได้นะเมื่อกี้นะไม่มาสักแถวเลย โอเคมาสวย10มาต่อดิ A มาบวก Y 2ตัว คูณ15ไปแล้ว คูณ15ไปแล้วดอกนี้ ไขควง สวย ถุงมือ ทำไมไม่มาให้สักไม้วะ เอ้ย1,600ว่ะดอกนี้ถือว่าได้อยู่นะถือว่าได้อยู่นะ แจมาเมื่อกี้หรือไขควงนะ <laughs> เอาหน่อยหมุนสุดท้าย โอ้โห ดูมีแต่ตัวคูณมา สวย ไขควงมา ไขควงประแจอะไรก็ได้โอ้ ไม่มาให้เลยว่ะ เฮ้ยเอาเรื่องนะซื้อไป250กำไร1,500เลยนะ ไม้นี่กำไร1,500เลยนะ ทำไปเล่นไป ถือว่าได้อยู่เนี่ยกำไร 1,500ซื้อไป เท่าไหร่นะ250เฮ้ย เอาดิ รออะไรล่ะครับจัดเบ็ด10ต่อดิ ปั่นล้างหน้าเกินไปสัก10หมุนก่อนมา เอาทุนมา500นะขึ้นมา 2,300แล้วนะกำไรเท่าไหร่วะ 1,200 นิดๆนะ ถือว่าใช้ได้เลยนะเวลานี้นะ เวลาตีสอง ตีสองยี่สิบเนี่ย เอาเรื่องรถแข่งออกดิฟเวลานี้เหรอมันออกดิฟเวลานี้เหรอเอาหน่อยมา สามีสมัย สามีสมัย เอาหน่อยไม้นี้500เลยนะไม้นี้จัดกันที่ เบ็ด10ไม้500เลยนะ ยังเงียบ ยังเงียบ โอ้โห4หมุนเอ๊ะ2หมุนผ่านไปยังเงียบ10มาดิโอ้โห10ไม่มาคุณดู ถุงมือก็ไม่มา อะไรก็ไม่มาเอาดิ เอาดูเอาดี ดูท่าอะไรเจ๊งมานี้ โอเคมา แจมาดิ สวย โอ้ตลอดเลยนะเดี๋ยวนี้ PG นะคนดู ชอบมาท้ายนะไม้สุดท้ายเนี่ยหมุนสุดท้ายเหลือ2หมุนสุดท้ายแล้วชอบมาจ่ายนะ ไม่ให้ลุ้นเลยอะชอบให้ลุ้นตอนท้ายตลอดเลยนะ เฮ้ยยังตามอยู่ยังตามอยู่200แต่มา307 บาท หมุนสุดท้ายเอาหน่อย เคมาสวย อะไรต่อปะแจ ปะแจบอกเจสวย โอ้โหคูณ19เอ้ย600ถือว่ากำไรแล้วไม้นี้ เฮ้ยซื้อมานี่กำไรทุกไม้เลยนะเนี่ยซื้อมาในกำไรทุกไม้เลยนะเนี่ย ยังไม่เห็นไม้ไหนเกลือเลยนะ แต่มาให้ลุ้นตลอดเลย มาให้ลุ้นไม้สุดท้ายหมุนสุดท้าย2หมุนสุดท้ายตลอดเลยนะ ให้เยี่ยวเหนียวตลอดเลยนะ จัดไปเบ็ด30ต่อเนื่อง ต่อเนื่องหน่อยนะคนดู มาหน่อย อุ้ยไม่ไหลเลยอะ เคมาหน่อยนี่สวยแจต่อ แจแถวหนึ่งมา โอเคมาหัวจ่ายสวย เอาเรื่องหน่อยนี้เอาเรื่องหน่อยนี้ หน่อยนี้เอาเรื่อง หมุนนี้เอาเรื่อง 1,446 บาทได้กดเองก็มาวะแม่งกดเองเอาเรื่องอยู่นะ เบ็ด30แม่งมาให้เฉยเลยวะ ดูท่าแล้วน่าจะมาเบ็ด30ดูท่าแล้วน่าจะมานะ ลายมาสวยนะจัดไป8หมุนดอกนี้มางามๆแจ่มๆมา เอาหน่อย อยากเห็นรถแข่งนะเล่นมายังไม่เคยเห็นรถแข่งมาเลยนะ ลายรถแข่งไม่ล่วงมาให้เลยนะ เอาดิคูณ10ไปตรงนี้อยากเห็นรถแข่งมา ลุ้นให้รถแข่งมาล่วงมา มีแต่ประแจจ่ายโอ้โหรถแข่งไม่มาให้เลยอะ ถ้ารถแข่งมานี่สวยเลยนะ10มาสวย อะไรมาต่อเคมา แจมาดิ มีแต่ประแจให้จริงๆนะ เอมาสวย อะไรต่อ Y พร้อมหัวจ่าย คูณ16ไปตรงนี้เอ้ยเอาเรื่อง 2,600 เอาดิ โอ้โหทุนมาที่500นะ500ฝากเอาเรื่องใช้นะทุน509 บาทนะ เฮ้ยขึ้นมา 4,800 แล้วคนดู ทำไปเล่นไปนะเอาใจงบน้อยอุ้ยรถมาตรงนี้สวย อะไรต่อโอ้โหรถมาตรงเมื่อกี้สวยแต่เบาหน่อยนะ รถมาแต่เบาว่ะ รถมาดอกสุดท้ายไม้นี้จ่ายมา 3,294 บาทคิดเงินรวมแจ๋วแจ๋วสวยๆซื้อ 1,500 เอาว่ะ เฮ้ยถ้าแตกหมื่นมานี่พอเลยนะ ถ้าแตกหมื่นมานี่เหลาพอเลยนะคุณดู กำไรจัดเลยนะ อุ้ยดูปั่นนอกปั่นนอกก็มา ปั่นนอกก็มาเบ็ด30เฮ้ย เฮ้ยทีเวลานี้ไม่เอาว่ะ เวลาตี 2นี่ไม่เอาว่ะรออะไรล่ะครับจัดเบ็ด100ไปสิครับ กดล้างหน้าไป 5-6 ที พอเป็นพิธีจัดต่อเบ็ด500มาเบ็ด100ซื้อไปที่ 5,000 จะจ่ายเท่าไหร่มาลุ้นกัน จะจ่ายเท่าไหร่มาลุ้นกันมา ขอหนักๆหน่อยมาเอ้ยคูณ11ไป อารมณ์เดียวกับแมวเลยนะตัวคูณ A มา A มาดิ A มาดิ A มาแถว3เอ้ย A บวก Y เชื่อม Y ให้นะสวย K มาต่อเนื่องหน่อย เอ้ยไม้นี้ไหลสวยไม้นี้ไหลสวย โอ้ดูดีตัวคูณโคตรเยอะ ตัวคูณโคตรเยอะนะคนดูเกม Speed Winner ตัวคูณโคตรเยอะซื้อไป 5,000 บาทจ่ายมาแล้ว 7,200 เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ2หมุนเท่านั้นเองนะ2หมุนเท่านั้นเองนะคนดู โอ้โห มาดิคูณ7มาคูณ22ไปหนักๆ โอ้ยคูณ10มาอุ้ยคูณ35เอาดีขอสักไม้จังๆ เออไปแกมาตรงนี้สวย เขียวมาดิ โอ้ดูดิคูณ38อุ้ย เอาเรื่องนะไม้นี้เอาเรื่อง 13,600 13,680 ยิกกี้ คูณ38เหลืออีก3หมุน ทุนมาที่500 บาท เอ้ยซื้อไม้นี้รู้เรื่องเลย เอ้ยหัวจ่ายไม่อีกเอาดี เอาดีไหลสวย เคมาสวยเจมาดิเคมาโอ้เจไม่มาว่ะเจมานี่สวยเลยนะเอ้ยมาอีก 11,400สวยจัด เฮ้ยเหลือเชื่อทุนมา500ไม้นี้จ่ายมา 32,000แล้วนะ หมุนสุดท้ายมาแจมๆหน่อยเอ้ยเต็มกระดานไปที่ดอกนี้ เต็มกระดานไปที่ดอกนี้เคมาแถวนึง อู้ดูดิคูณ42อารมณ์เดียวกับแมวเลยดูอารมณ์เดียวกับแมวเลยจัดไปอีก 10,500เอาเรื่อง เฮ้ยเวลานี้เป็นเวลา 2:20นะคุณดูใครที่สนใจตามนะเวลานี้นะไปลองเล่นได้นะ Speed Winner เอาเรื่องจัดนะทุนมา500คิดเงินรวมมา 42,780 บาทเอาเรื่องว่าแตกเกือบครึ่งแสนนะ ไม้นี่แตกเกือบครึ่งแสน จ่ายกันที่ bet 100ซื้อที่ 5,000 ทุนมา509 บาท โอ้โหคลิปนี้บวกมา ขึ้นมา 43,000เอาดิ 43,000คุณดู บวกกับ 41,000เอาเรื่องนะ คลิปนี้สบายตัวแล้วนะครับคุณดูใครที่สนใจอยากตามนะตามได้นะเวลา 2:20 นะคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะ ฝากกด ติดตามช่อง กดไลค์ให้ด้วยนะครับ